กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีปีป้าหน้าอาทุกท่านนะครับน้องดุงสูงสองนะครับก็มาป้ากับผมครับช่อง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันครับก็ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูกว่างครับฤดูกว่างผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับกว่างเพื่อท่านผู้ชมได้ดูก็วันนี้ผมจะมาทำอุปกรณ์ในการต่อกว่างหรือว่าตั้งกว่างของผมนะครับผมจะใจกระป๋องด้านข้างผมนะครับใจในการตั้งกว่างนะครับปีนี้ผมจะ ขอย้ายตีตั้งกว่างไปเป็นตีดอยหลวงคือดอย ลูกที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอดอยหลวงนะครับปีนี้ผมจะไปตั้งตีนั่นนะครับน่าจะมีกว่างใหญ่เยอะอยู่ครับเพราะตั้งแถวแถวบ้านกว่างใหญ่มันบ่ใครมีแล้วครับเดี๋ยวผมปีนี้ผมจะย้ายไปตั้งที่อื่นครับผม อ่าอุปกรณ์ที่ผมใช้นะนี่เป็นกระป๋องครับ นี่ครับกระป๋องน้ำนะครับเจาะหูนะครับเดี๋ยวผมเจาะให้พอ ครับนี่ผมก็ดังไฟอยู่ด้านข้างนะครับ ผมจะเอาเหล็กลนไฟนะครับมาเจาะรูด้านข้าง เนาะเอามันทั่วทั่วกระป๋องเลยครับ ยิ่งหูนักแต่ใดก็ยิ่งกินออกดีครับ ครับ เจาะไปครับ นี่ครับโอเคแล้วครับเจาะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะดังไฟอยู่ด้านข้างเหมือนกันครับ เจาะประมาณนี้แล้วก็ อ่ะ ผมจะใช้ลวดในการอ่าแปลงตะขอห้อยนะครับ ลวดก็ต้องลนไฟก่อนนะครับถึงจะแตงเข้า ดังไฟอยู่ด้านข้างนี้ครับ ไว้ลนเล็ก นะครับ นะครับผมจะเจาะประมาณนี้ครับ ไว้ด้านข้างครับผม แล้วก็เวลาผมจะพับ พับแล้วก็คอด อ่า ส่วนด้านข้าง ด้านข้างนี่ผมจะเอาไว้ใส่ สับปะรดก็ได้อ้อยก็ได้ผลไม้ที่มีรสหวานนะครับเอาใส่ได้หมดครับกวางชอบกินครับ อ่าส่วนด้านบนก็จะเป็นตะขอไว้เกาะห้อยต้นไม้ครับ อ่าทุกๆปีผมจะแปลงสะเปาะเนาะแต่ว่าสองปีหลังนี่ผมเริ่มมาแปลงจะอี้ละเพราะว่ามันสะดวกสบายเวลาไปใจมันก็เวลาเขายื้อพอมันหนีกวางใหญ่เขาก็ขี่รถผ่านด้วยเหี่ยมันจะได้หันง่ายครับผม นี่ครับผมจะทำอีวันนี้ผมทำประมาณสาวกว่าอันครับพอดีกวางตั้งผมก็ หามาได้เยอะแล้วครับ นะครับ กวางตั้งผมก็หามาได้เยอะแล้วครับ นี่ครับ ประมาณสาวสาวกูตัวได้ละ กวางกิ๊นะครับเน้นกวางปู้นะครับอ่าท่านผู้ชมที่ดูคลิปผมมันๆก็จะหุ่งว่าผมเอากวางปู้มาตั้งก็คนที่เข้ามาพอใหม่ๆก็เน้นกวางปู้ครับเพราะว่าทำไมต้องใจกวางปู้ในการ ต่อหรือตั้งกวางครับเพราะว่ากวางตัวปู้จะมีกินชีตี อ่าแรงกว่าคิวกว่าเนาะ ตัวปู้มีกินชีดีแรงและคิวกว่าเนาะแล้วกวางจะมาติดนักกว่าตัวเมียครับส่วนตัวเมียนี่บ่แนะนำเพื่อเอามาตั้งครับผม นี่ครับ ไฟห้อนๆเลยครับอยู่ด้านข้างผมนี่ นะครับ เนี่ยครับผมจะนำกวางใส่ลงไป นะครับใส่ในกระป๋องผมก็จะเจาะประมาณนี้ครับ แต่ด้านข้างผมมาเจาะนะ บางคนจะเจาะด้านข้างครับ อุ้ยไฟโคตรแห้งเดี๋ยวผมขอย้ายครับด้านข้างผมผมก็จะดังไฟในเตาโล่ไว้แจ้ทานเตาโล่ครับ ครับผมก็ใส่กวางไว้ประมาณนี้เวลากวางไตนะครับถ้าท่านเจาะถึงบนใช่นะท่านเจาะถึงบนใช่นะครับเวลากวางไตมันบางทีเขามีขวดมีฝามันก็จะออกหูแต่ว่าเขาเจาะถึงเนี่ยครับไม่ต้องเจาะขึ้นไปสูงล่ำเวลากวางไตมันก็จะขึ้นได้ประมาณเนี่ยครับกวางตั้งจะรุดถ้ากวางตั้งรุดก็กวางบะไข่ติดแล้วครับ ส่วน อ้อยที่ผมนำมาใส่ในวันนี้ก็ นี่ครับ เอาเป็นก้อมหมอกหลอดหูนี่ได้ครับหมอกหลอดหูนี่ได้ครับตัดเป็นก้อมใส่ลงไปครับนี่ นี่ครับ ตัดเป็นก้อมใส่ลงไปครับ เวลาท่านไปใจกวาง อ้อยในนี่มดท่านก็ตัดเป็นก้อมลูกบ้านไปเลยครับเอาไปเติมเติมเติมครับ นี่ครับใส่กวางไปแล้วพอดีขวดนี่มีฝาผมก็ปิดฝาครับนี่ ส่วนแย่ล่อตั้งข้างครับถ้าเอาเป็นอ้อยก็ได้ครับนี่ ปักลงไปแล้วครับ ปักด้านข้างมีผลไม้ก็เอาผลไม้ปักครับ นี่วันนี้ผมจะทำประมาณ สาวน่าจะประมาณสาวกว่าอันกระป๋องนี้ประมาณสาวกันนะครับ ครับเวลา ท่านไปเติมอ้อยที่มันดีกินอยู่ก็ต้องออกได้ครับผลไม้ที่มันดีกินผมต้องออกพอดีผมเตรียมสับปะรดไว้ผมลืมมาตัวครับตะกี้ครับผมจะต้องเอาตัวเนี้ยไปใส่สับปะรดตัวครับนี่ครับ แล้วก็เอาไปแขวนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ครบเสร็จหมดแล้วผมจะมาถ่ายให้พร้อมรอบเนาะ นี่ครับกองตั้ง นี่กองตั้งครับ กองตั้งผมครับ นี่ครับ นี่ตั้งอยู่นะครับ ครับใส่ลงไปครับ ตัดอ้อยหมอกพอหลอดหูได้ครับนี่ครับสบายดีครับ ปิดฝาเดี๋ยวผมก็จะเจาะด้านข้าง เนี่ยครับก็เป็นอันเซตสิ้นเรียบร้อยครับเนี่ยได้ทั้งหมดสิบเก้าอันครับเพราะว่ากวางตั้งผมมีอยู่อ่าสิบเก้าตัวครับผมก็ทำอยู่สิบเก้าอันแล้วก็บวกที่บ้านแหมประมาณ ห้าหก อันครับก็เป็นประมาณสามสี่ สามห้าก้อนนะครับผมก็ห้องว่าก้อนกระป๋องนะครับเดี๋ยว ตอนเย็นผมจะเอาไปแขวนไว้ที่ต้นไม้เดี๋ยวก็ตามที่ตามกันไปดูนะครับว่าตอนเย็นผมจะเอาไว้แขวนลักษณะใดแล้วใส่ ใส่ ใส่อาหารกวางลักษณะใดครับเดี๋ยวตอนเย็นไปป้ากันตีปลาเลยครับ นี่ครับ อี้ก็งามไปยัง <laughs> ครับก็เตรียมตัวออกเดินทางกันครับนี่ครับอุปกรณ์ผมพร้อมแล้วครับกวางตั้งมีอยู่สามสิบเจ็ดตัวครับสับปะรดนี่ครับในตะกร้าผมเตรียมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปป่ากันตี ในป่ากันเลยครับ นู่นนะครับดอยลูกนู่นนะครับที่ผมจะไปนะครับในวันนี้นะครับส่วนหมู่บ้านของผมก็จะอยู่นี่ครับ นี่ครับหมู่บ้านครับ หมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับอ่า ก็เดินทางไป <laughs> ดอยลูกนั่นนะครับก็หลายกิโลเหมือนกันครับนะครับผมจะตั้ง ตั้งเลาะๆตีนดอยนะครับตุมูให้ตุมูสวนเลาะเข้าไปครับ ส่วนดอยกันใหญ่ๆนั่นก็ นู่นไกลๆที่เป็นหมอกนั่นก็เป็นฝั่งลาวแล้วครับ ก็ดอยกันน้อยๆที่บ้านผมครับ ครับสำหรับไม้ที่ผมจะไปตั้งนะครับคือนู่นนะครับภูเขาลูกนั่นนะครับลูกใหญ่ๆไกลๆนั่นนะครับ นะครับลูกไกลๆนั่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปตั้งนะครับนั่นเป็นห้องว่าดอยหลวงครับเดี๋ยวถ้าผมไปใกล้ๆผมจะถ่ายให้ดูกันอันนี้ก็เป็นละแวกของอำเภอนะครับนะครับ นะครับ อำเภอ ผมจะเข้ามาในซอยหน่อย บ้านผมก็จะอยู่ปั้นครับตั้งตะวันตกมาครับ นะครับเดินทางไกลครับผมเคยตั้งไกลจากหมู่บ้านกำเตือนะครับไกลมากข้ามหมู่บ้านไปสองสามหมู่บ้าน นะครับ ครับเดี๋ยวไปป้ากันในป่าครับ นะครับท่านผู้ชมครับผมก็เข้ามาอยู่ป่าลึกเหมือนกันครับนี่ครับ เป็นสันเขื่อนดินนะครับสันเขื่อนดินเป็นนาครับ ปุ่นครับป่าลึกเข้าไปในนู่นครับดอยหลวงจะอยู่บนนู่นนะครับ แต่ผมก็อยู่ละแวก หลักล่างพอแล้วครับ เอาไปแขวนครับนี่ครับ นะครับโอเคครับเรียบร้อยครับ นี่ก็ในป่าป่า นอไหลครับ กับเขียนดิน นะครับเส้นทางที่ผมจะไปโอ้โห ถนนโหดมากแล้วครับ ถนนโหดมากครับดูครับ เดี๋ยวผมต้องขอวางกล้องกันครับเพราะถนนโหดเกิน นี่ครับไม่เดียวผมก็มาอยู่ตีอาตีนตีนดอยตีนดอยกันใหญ่นะครับผมจะมาขึ้นไปนะครับเพราะว่าหนทางมันลำบากมากนะครับก็เมื่อกี้มีซอยเข้าเดี๋ยวมันแน่ใจเดี๋ยวตั้งกวางแล้วเจ้าอาจจะไปเอวพอก็ได้ครับเดี๋ยวผมมาห้อยครับ ครับเรียบร้อยครับ ไปอันต่อไปกันเลยครับ ตั้งประมาณเจ็ดอันครับวันนี้ครับ ครับ ย้อนแสง สวัสดีครับสวัสดียามเจ้าของดอยหลวงที่บ้านผมนี่นะครับก็วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปใจกวางหรือว่าไปตามหาแมงคามด้วงกวางกันครับเจ้านี่ผมจะได้ไปใจที่ผมได้วาง วางตัวรอไว้ที่ในป่า ดอยลูกนั่นครับวันนี้เขาจะไปผมหมดแค่ขึ้นบนดอยนะอยู่รอไว้ตีนดอยลูกนั่นนะครับวันนี้เขาจะไปหาอันนี้ดอยหลวงของแต้ครับผมจะไปหากวางตีดอยหลวงนะครับ มาชมก้อนแรกที่ผมได้ตีนได้ต่อกวางไว้ อ่ามีกวางอย่างของครับเออผมหันมีอันหนึ่งตัว อ่า กวางจิ กวางจิกับกวางแม่ครับ นะครับตีนะเอ้ยกวางแม่ตกแล้วนี่ครับกวางจิกับกวางแม่ครับ ก้อนแรกนะครับ ไปก้อนต่อไปกันครับ ผลงานอันที่สองไปดูนะครับว่าจะมีกวางป่ะ อ่าได้กวางกี้กับกวางแม่แล้วครับเนี่ยครับ ครับ สองแต้มเหมือนเดิมมาดูอันที่สามกันครับ <laughs> กวางแม่ทั้งนั้นครับเจอกวางกี้ตัวกวางแม่ตัวนะครับ ครับสามก้อน กี้กับแม่ครับก้อนละสองตัวสองตัวเลยครับ ครับมาดูอันที่สี่อันที่สี่นะครับ อันที่สี่มีตัวไหมโอ้ติดเยอะเหมือนกันครับโอ้ยมีตัวใหญ่ก็ โอ้มีเขาครับมีเขาครับนี่ ก้อนนี้มีเขาครับติดเยอะอยู่ครับนี่ แต่ว่ากี้ดงครับเป็นกี้ดงครับเยอะมาก เดี๋ยวขออนุญาตออกก๊อก ติดเยอะครับฝั่งนี้ก็ติดครับ ฝั่งนี้ก็ติดครับ นี่ครับ กี้ครับกี้ดงครับเขาบปยาวครับนี่ ครับก้อนที่ห้าโอ้ก้อนที่ห้าก็ติดอยู่ครับแต่หัวเออ นี่กวางแซมครับ กวางกี้กวางแซมอยู่ไหนครับเออนี่ครับ เดี๋ยวผมซีลงมาก่อน กลับมาดูอีกก้อนหนึ่งที่ผมห้อยไว้โอ้โห นกน่าจะซับมันครับตัวใหญ่ครับนี่ นี่ครับเขาปุ๊ดละ นกน่าจะมาซับมันครับเขาหักงด นะครับตัวใหญ่นะครับเขาเขายาวครับตัวนี้ครับ เขาน่าจะยาวครับดูครับ นกซับครับพอด้านหลังโดนนกซับหมดเลยเสียดายครับ เสียดายเสียดาย โอ้หอยโจรเต็มแพทเลยครับน่าจะโจรกันมาตัวครับ นี่หอยโจรเต็มเลย เอ้ มันมีไหนมดคนที่ตัวที่โจรมัน <laughs> ครับมาดูก้อนนี่กันตีนดอยครับก้อนนี่นะเข้ามาตีนดอยครับ โอ้มีเขาครับมีเขา มีเขาครับนี่ฮะเนาะ นะครับ เจจิมาพอ มีเขาสองตัวครับ ปักลงมาละ กองแซมอยู่ครับนี่ครับ ตัวใบใหญ่ครับเขาใบยาวครับ แซมนะครับ สีมั่มตัว เห็นตัว น่าจะใหญ่กว่าครับ ตัวนั้นนะครับ ปักตกมาละ น่าจะเจี้ยเดียวกันอันนี้ก็ใหญ่มาหน่อย นะครับ ใหญ่มาหน่อย น่าจะมีกวางแม่อยู่บน นะครับ เดี๋ยวไปพออันอื่นกันครับนี่อีกหนึ่งอันครับใกล้ๆตีนดอยหลวงแล้วครับนี่ครับ ก็หันอยู่ครับเออตัวนี้ กวางแซมครับกวางแซมครับบะมีกวางแม่มาติด กวางแซม นี่ครับ แซม แบบมีทรงครับตัวน้อยครับครับสรุปผลงานในวันนี้โอ้โห เดี๋ยวมาดู มาดูกวางที่ผมได้ได้หนึ่งกระป๋องครับ ได้หนึ่งกระป๋องแล้วก็อ่ะ ที่พอจะมีเขา ที่พอจะมีเขา ก็พอได้ นะครับ เป็นประมาณกี้ดงครับเนี่ยของกี้ดง นะครับ กี้ดงครับ เอาให้ละอ่อนเล่นครับ ก็ตัวนี้ใหญ่เออ ตัวนี้ใหญ่เหมือนกันครับแต่ว่าเขาฮัก นะครับแล้วก็มีหอยโจรตัว เดี๋ยววันพุธไปตัวพอ ตัวที่โจรกับมันนะครับเขาฮักหมดครับ นะครับ